มาแล้วครับผม ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่คือแซตอมออร์แกนิกฟาร์มค่ะ
มาดูกันว่านะครับวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง และที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง
ก็ที่บอกว่าข้อมูลที่เราหามาเนี่ยกิจกรรมเยอะมาก บอกเลยกิจกรรมเยอะมาก แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันไม่ปกติ
โควิดเนาะ
อ่ามีโรค
โรคระบาด
โรคระบาดโควิดค่ะ
อ่า
ก็เลยตัดบางกิจกรรมออกไป แต่ก็ยังเหลือกิจกรรมที่น่าเล่นอยู่ แล้ววันนี้เราก็จะพาไปเล่นกันค่ะ
โอเคถ้างั้นก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมาเลยครับผม
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในแล้วก็ไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันนะคะ
แวบๆเหมือนจะมีอ่าเหมือนจะเปียกนะครับวันนี้ ดูทรงแล้ว ตามมาเลยครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
บ
บยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับ
สวัสดี แอะ
ก็เรามาถึงกันนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นพี่เจ้าของสถานที่นะครับผมเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวเลยครับผม
ครับผม ครับ ครับผมชื่อแทนนะครับผมเป็นผู้จัดการแซตอมออร์แกนิกฟาร์มที่นี่นะครับผมยินดีต้อนรับครับผม
อ่า
ครับ
โอเค
ก็อยากจะสอบถามค่ะหรือว่าพี่แนะนำได้เลยว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไร
ครับ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างค่ะ
อ๋อที่นี่หลักๆของเราคือเป็นอ่าเป็นออร์แกนิกฟาร์มหรือเราผลิตเราผลิตข้าวอินทรีย์เป็นหลักเลยครับผมโดยจะเน้นข้าวพันธุ์พื้นบ้านสุรินทร์เป็นหลักครับผมมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับหรือพามาเยี่ยมชมครับผม
อืม โอ้ โอเคครับมาเลยครับผม
ครับ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ โอ้โห ข้าวหลายสหลาก
อืม
ข้าวเยอะแยะมากเลย
สีเลย
นี่คือข้าวพื้นเมืองสุรินทร์ที่เราผลิตที่นี่เราทำอินทรีย์มาปีที่แปดแล้วเป็นมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ครับข้าวหลักๆก็จะมีมะลินินสุรินทร์ครับผม
มานิลินเนาะ
เนี่ยอันนี้เป็นข้าวพันธุ์เดียวกันนะครับเนี่ยข้าวเปลือกเราสีเอาเปลือกออกอย่างเดียวเป็นข้าวกล้องแถวนี้คือกล้องหมดเลย
อืม อ๋อแถวบน
อ่า
ถ้าหากขัดกล้องออกหน่อยๆเขาเรียกข้าวซ้อมือ
คือกล้อง ข้าวซ้อมมืออ๋อ
ถ้าขัดทุกอย่างออกเลยคือข้าวขาวที่เรากินกินอยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ชั้นนี้ทั้งหมดเลยครับผืม
อ ม
ค่ะ
คนโบราณถ้าอยากกินข้าวเป็นยาก็ให้กินชั้นนี้
อืมเป็นข้าวกล้อง
พวกนี้มันจะมีวิตามินมีคุณค่าทางโภชนาการหลากหลายมากแถวนี้มันจะแป้งกับน้ำตาลอย่างเดียวครับที่เรากินกินอยู่ครับผมครับผมครับอันนี้ก็จะมีมะลินินสุรินทร์อันนี้ก็ชนะเลิศการโหวตสุดยอดข้าวเจ้าอร่อยปีหกสิบก็ได้รับรางวัลปีหกสาม
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
อื
ก็ติดรางวัล
เพิ่ง
ม
มาครับผม
เพิ่งผ่านมานี่เอง
ครับผม
อ๋อ
ก็สะท้อนว่าแหล่งผลิตข้าวสุรินทร์นี่มีมีชื่อเสียงไม่ธรรมดาครับผมไม่ใช่ของเราหรอกก็รวมๆทั้งจังหวัดเนี่ยนะครับ
ไม่ธรรมดาเนาะ ไม่ธรรมดา
อร่อยที่สุด
ดิน
<laughs>
ดินมันก็เหมือนเหมือนกันนะ
อร่อย
จังหวัดสุรินทร์คือดีดีสุดแล้วเนาะเออ
ครับผม ดีนะสำหรับข้าวนะปลูกปลูกทุเรียนเราลำบากมาก
ข้าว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 
<laughs> อันนี้คือข้าวที่เราผลิตแล้วก็ผลิตที่นี่ครับแปรรูปที่นี่เลย
และแปรรูปนี่ทำอะไรได้บ้างครับแปรรูป
แล้วก็ แปรรูปที่เราหลักๆที่เอาไปแปรก็จะเป็นไรซ์ไวน์คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวของเรานี่นะครับผมครับเป็นเป็นครับเป็นเก็บไว้ได้นานครับผม
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเห็นในสต็อกเราจะเห็นว่ามีทั้งผลิตที่เป็นข้าวข้าวสาร
ครับ เป็นข้าวสารครับ
อ่าข้าวสาร
เอาสุญญากาศเนาะ
ผม
ต่าง
ครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวเท่านั้นเองครับผม
ๆอ่า
อืม
เป็นเครื่องดื่มครับผม
เดี๋ยวยัง เดี๋ยวยังไงไม่อยากเสียเวลายังไงเดี๋ยวไป
ครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมดู
อุ้ยรอเวลานี้มานาน
ครับผมยินดีครับผม
<laughs> เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่แทนนะคะเดี๋ยว
<laughs> ครับครับยินดีครับผม
พาไปชิมโอเคค่
มาแล้วครับตามพี่แทนมา
ครับครับสวัส
ะ
เลยครับผม
ดีครับ
ขออนุญาตนะคะ อื้อหือได้แรงอก
เป็นไงตั๊กเป็นไง <laughs> ได้แรงออฟได้แรงออฟ
เมื่อกี้คือเข้ามาคือยังเหนื่อยยังแบบกระหายน้ำ
ยังเหนื่อยใช่ไหมฮะ อืม
ครับผม
พอได้มาเจอผลิตภัณฑ์จากข้าวแล้วบอกเลยว่าสดชื่น
สดชื่น
สดชื่นแล้วตอนนี้คือพร้อมมาก
พอมาก
พร้อมแล้วก็อยากจะถามพี่แทน
ครับผม
อย่างค่ะว่ากิจกรรมวันนี้พี่แทนอยากจะเสนอนำเสนออะไรดี
ครับ ครับผม ครับ อ่าที่นี่ของเรานอกจากเราผลิตข้าวอินทรีย์มีข้าวพื้นเมืองจำหน่ายเราก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวครับผมหลังจากนั้นเราเอาท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาใช้กับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับผม
อืม
ของเรามีฟาร์มสเตย์
ฟาร์มสเตย์ด้วย
มาพักได้
อ๋อ
ฤดูฤดูข้าวเขียวจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับมานอนฟาร์มสเตย์มาดู
อืม
อ๋อ
ข้าวสีเขียวมาดูปลามาดูธรรมชาติครับผม
มาดู
อากาศ
อ๋อ
ครับผมสดชื่นทุ่งหญ้าทุ่งข้าวสีเขียว
สดชื่น
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมในฟาร์มสเตย์ก็กลางคืนก็จะมีหิ่งห้อย
โอ้โห
หิ่งห้อยด้วย
ที่ที่นี่มี
บ้านเรานะคะ
บ้านเราที่นี่มีหิ่งห้อยตลอดทั้งปีเลยนะครับหนา
อืม นี่
โอ
แน่นมาก
นี่
้
ครับผม
เราไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงสมุทรสงคราม
ครับผม ครับ
ถึงอัมพวาเนาะ
<laughs> ครับสุรินทร์บ้านเราก็
เออ
สุรินทร์บ้านเรานะครับผมเมืองลิงนะครับผม
มี ครับผมหิ่งห้อยตลอดทั้งปีแล้วก็หนาแน่นมากธรรมชาติด้วย
หิ่งห้อยนะครับผม
อืม
จากนั้นก็จะมีปั่นจักรยานชมทุ่ง
อ๋อ
จะมีเส้นทางจักรยานให้นักท่องเที่ยวได้ปั่นผ่าทุ่งไปไปดูนั่นไปดูนี่แถบชุมชนบ้านเราเนี่ยนะครับผม
เป็น
อืม
ครับผม
เป็นเหมือนท่องเที่ยวเชิง
เชิง นิเวศ
ใช่ครับชมธรรมชาติจากนั้นก็จะมีกิจกรรมพ่วงเข้ามาเป็นของชมรมในในในชุมชนเราเนี่ยครับก็จะมีร่องเรือคายัก
เอ่อ ทำ
อือ
โอ้
ริมแม่น้ำลำชีท้ายทุ่งเรานี่นะครับผม
หือ
อันนี้น่า
อ๋อ
ครับผมอันนี้น่าสนใจเดี๋ยววันนี้เรา
สนใจน่าสนใจ
ก็
จะได้ไปลองทำกิจกรรมด้วยกันดู
เพราะอากาศร้อนๆเราว่าอยู่กับน้ำน่าจะเหมาะ
ใช่น่าจะเหมาะน่าจะเหมาะมาก
ครับผมเล่นน้ำจากนั้นก็จะมีดนตรีพื้นเมืองดนตรีตรึมเรานี่แหละครับ
อืม โอ
ผมมีกระตือมด้ว้ย
นักท่องเที่ยวบางกลุ่มเขาอยากฟังดนตรีพื้นเมืองสุรินทร์แล้วก็คนในหมู่บ้านเราเนี่ยนะครับเล่นเป็นเขาก็จะมาเล่นบรรเลง
อืม อื
อ
ม
ดนตรีพื้นเมืองให้เราฟังครับ
ืม ก็
โอ้
ผม
เป็นการ
น่าสนใจมาก
ครับกิจกรรมที่นี่ครับ
ท่อง
กิจกรรมค่อนข้างแน่นนะครับผมก็คือว่าสำหรับคนที่สนใจนะครับผมที่จะมา
ครับ
อ่าที่นี่เนาะ
ครับ
ก็คือเผื่อเวลาไว้หนึ่งวันหนึ่งวันคุณได้อะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือได้มาชมอ่าวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็มาดูการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว
ครับ
ไม่ว่าจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าข้าวแล้วก็ตกบ่ายๆเย็นๆก็จะได้ชมทุ่งชมสวน
เพิ่มการเพิ่มมูลค่าข้าว
ครับผม
แล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วยสำหรับคนที่อยากค้างคืนเนาะและกิจกรรมไฮไลท์ของทางที่นี่ก็น่าจะเป็นอ่าล่องเรือคายัก
ครับ
มาชมกันว่าเรือคายักเนี่ย จะจะเปียกหรือไม่เปียกเนาะ
ว่าจะพายเป็นไหม
<laughs> ไปเลยครับผม ตั๊กคือพร้อมแล้ว
เชี่ยตัวอะไรเนี่ยมึงพร้อมไปไหน
เล่นน้ำไง
ไปชุดเนี้ยเนี่ยนะ
เอ้าก็ลงน้ำไงมึงจะลงชุดไหนล่ะชุดนอนไง
ไม่ได้เราไปเราไปล่องแม่น้ำใหญ่ เราต้องแต่งตัวให้รัดกุม
ก็นี่ไงล่อเสือและตะเข้
อือหือว่าตะเข้ตายคาคลองอ่ะไปเปลี่ยนชุดเลย
เร็วๆให้ไวให้ไว
ตามเลยครับผม
เร็วๆให้ไวให้ไว
ทุกครั้งที่ลง ล่องเรือนะครับผมก็คือว่า ต้องใส่เสื้อทุกคนถ้าไม่ใครไม่ใส่ก็คือว่าจะไม่ให้ลงเนาะเพื่อความปลอดภัยในการ ท่องเที่ยวแล้วก็ความสนุกในการเดินทางนะครับผม ก็เมื่อเสร็จเมื่อทุกคนใส่เสื้อชูชีพเสร็จแล้วนะครับผมก็ต่อไปก็ คุณลุงนะครับผมก็จะมาสาธิตการใช้ไม้พายนะครับผมที่ถูกต้องเนาะ นี่ไงเขาเรียกกินแรง มาแล้วครับผม อ่าล่องเรือคายักที่แม่น้ำชีเนาะ ที่ เมืองลิงนะครับผมก็ตามมาเลยครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงและสวยงามแค่ไหนก็ตามมาชมกันเลยครับ ก็สำหรับคนที่สนใจกิจกรรมพายเรือนะครับผม ก็อยากจะแนะนำนิดนึงเนาะเนื่องจากประเทศไทยไม่ใช่เมืองหนาวนะครับผมก็เตรียมร่มมาด้วยนะครับผม
เตรียมหมวก
เตรียมร่มเตรียมเสื้อแขนยาวนะครับผม
ร่มอาจจะไม่เหมาะอาจจะเป็นหมวก
เพื่อเพื่อความสนุกในการทำกิจกรรมนะครับผมจะได้ไม่ร้อนมากเนาะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อากาศเย็นสบายครับผีเสื้อบินเต็มเลยครับผม ไปแล้วครับผม เกือบตาย
ตอนนี้ เสียงอาจจะได้ยินเสียงหายใจเราดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ใช้กำลังกัน
สุด
มาหมดแล้ว
หมด หมดแม็กเลยครับผมหมดแม็กเลย
การออกเป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าหูใช้พลัง
อันนี้คือคือสามกิโลนะครับผมแค่สามกิโล ก็หมดพลังงานเลยครับผมเท่าที่มีอยู่ที่สะสมมาไม่มีเหลือแล้ว ก็อยากจะแนะนำคนที่จะมาเริ่มสนุกนะครับผมพายเรือคายักกันนะครับผมก็อยากให้เตรียมร่างกายนิดนึงแล้วก็เสื้อผ้าแนะนำว่าให้เป็นกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวเนาะเพราะแดดมันค่อนข้างร้อน แล้วก็หมวกสำคัญเลยหมวกนะครับผมก็คือว่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าที่เนี่ยที่เจ้าที่เขาจะมีน้ำให้คนละขวดเนาะ ถ้าอยากจะขึ้นมาถึงฝั่งแล้วก็อยากจะได้อะไรสดชื่นสดชื่นหน่อยก็ให้เตรียมน้ำวงน้ำหวานมาด้วยเพราะว่าผมว่าร่างกายขาดน้ำตาลแน่นอนขึ้นมา แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะ หมดแล้วแหละสำหรับวันนี้
ก็เดี๋ยวรอ
ก็ ติดตามคลิปหน้าว่าจะมีอะไร
ดูว่า อี พี ต่อไปว่าเราจะพาไปที่ไหน
ใช่ครับผม
ก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสถานที่นะครับผมขอบคุณ
วันนี้ เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผม
ที่ได้ดูแลทั้งความปลอดภัยแล้วก็ได้
แนะนำ อำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง ก็ขอบคุณมากนะครับผมก็เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ลาลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ
ดีค่ะ